ฮัลโหลครับ
พี่ม่อนนะ
ครับ
ค่ะประกิตเหรอ
ครับ
โอ้โหพี่นึกว่าเป็นสิทธิ์อีกประกิตหนึ่ง <laughs> ค่ะหุ้นที่แนะนำเมื่อเช้าคือ STEC นะคะ
ครับ
ค่ะ STEC นี้ตอนนี้ก็บวกมา 5% นะฮะในช่วงท้ายตลาด
ครับ ครับ
นักลงทุนก็ยังตามตัวนี้ต่อยังไงต่อคะ
ครับ ก็ถือต่อไปสบายๆนะครับยังซื้อได้แล้วก็ถือได้นะครับไม่มีปัญหาอะไร
โอ้ย ค่ะ นี่ราคานี้เป็นราคาที่พี่ดูตอนเมื่อปี2ปีที่แล้วอะตัวเนี้ย
ครับ ก็ ครับครับก็น่าสนใจยังน่าสนใจอยู่ครับ
เก็บได้เนาะราคาต้นทุนถูกๆเอาคืนนะไม่ใช่เอาคืนไม่ได้ติดเลยนะฮะสเต็กแต่อยากได้ลงทุนบริเวณนี้เป้าหมายเท่าไหร่นะคะ
ครับ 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 เป้าหมายเบื้องต้นนะครับถ้าเป็น fair value เนี่ยก็วางไว้นู่นเลยฮะ30กว่าบาทนะครับตีซะ38นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับอ๋อขออภัย31ผมก็เวอร์ไปนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่
ค่ะ เวอร์
17.80 บาท upside ค่อนข้างเยอะนะครับก็ยังถือต่อได้ครับไม่มีปัญหา
เนาะใครที่ไม่เคยรู้จัก
ครับ
STEC ก็แวะมาเจอกันที่บริเวณ 17 บาท 18 บาทตรงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับครับ
ค่ะแล้วหุ้นเป็นยังไงฮะวันนี้ก็ปิดสีเขียวได้นะคะคุณประกิต
ครับก็มันเป็นปกติอยู่แล้วครับมูลค่าการซื้อขายน้อยมันจะมีบวกบ้างลงมาเกือบติดลบบ้างกลับไปบวกบ้างนี่มันเป็นเรื่องปกติของในยามที่มูลค่าการซื้อขายมันน้อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ผมเชื่อว่าโดยภาพรวมแล้วคืนนี้เราต้องติดตามเรื่องของตัวเลขของ การจ้างงานของสหรัฐนะครับก็หวังว่าจะออกมาแย่กว่าตลาดคาดนะครับถ้าแย่กว่าตลาดคาดเนี่ยคนเขาก็ได้คาดหวังเรื่อง
ค่ะ แย่เหรอฮะ
QE กันหุ้นก็น่าจะไปต่อครับ
หุ้นไปต่อ
ครับ
ก็หมายความว่าเศรษฐกิจสหรัฐไม่ค่อยดีนะฮะ
ก็หวังว่าให้ตัวเลขการจ้างงานอย่าออกมาดี
แต่ถ้าในกรณีที่
ถ้าออกมาดีเนี่ยเขาก็จะไปมองว่า QE อาจจะมีโอกาสยุติเร็วนะครับอันนั้นก็อาจจะเป็นแพนิคได้นะครับ
เอางี้สมมตินะคืนนี้ อัตราการจ้างงานไม่ดีนะคะคือยังมีการปรับลดลงต่อเนื่องเนี่ยเราก็ถือหุ้นต่อวันจันทร์ถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่ถ้าในกรณีคืนนี้ อัตราจ้างงานกลับมาดีมากลดพอร์ตหรือเปล่าคะ
ครับ ก็อาจจะรอเวลานั้นก่อนแล้วกันนะครับยังไม่ถึงขนาดรีบตัดสินนะครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้โหตบกลับมาบวก10เลยนะเนี่ย ค่ะแล้วสิ่งที่ ในส่วนของทางด้านตลาดที่ยังไม่ปิดก็คือฟิวเจอร์นะคะตอนนี้ 969นะคะคุณประกิต
ครับ ครับครับก็ยังกลยุทธ์เดิมครับก็คือถือ long ซีรีส์ Z ต่อไปส่วนซีรีส์ U ถ้าอยากจะ long ตอนนี้ผมคิดว่าก็คงรอมันเบรกผ่าน990ใช้กลยุทธ์เดิมก่อนนะครับตอนนี้เราไม่ทำอะไรแต่ถ้าระยะยาวก็ถือ long ซีรีส์ Z ต่อไปนะครับ
ซีรีส์ Z นะฮะ
ครับ
ทองคำล่ะคะ
ทองคำเหมือนเดิมครับก็เน้นหน้า long ครับ
ลองอยู่นะฮะตอนย่อๆเนี้ยคุณประกิตให้สวนลองขึ้นไปนะฮะ
ครับ ครับครับ
ปิดที่บริเวณไหนนะฮะแนวต้าน
ผมกล่าวว่ารอบนี้ 1,300 ครับ
ตอนนี้มันลงมาที่พัน จะหลุด 1,200
ครับลองได้ครับ
ฮะ
ครับลองได้ครับ
คือเวลาย่อลงมาก็ทยอยลองมาเรื่อยๆค่ะค่ะก็ดูเป็นลักษณะ
ก็ลองเลยใช่ครับ ครับ ครับ
ลงต่อเนื่องนะฮะ
ครับ
ค่ะค่ะในช่วงนี้หุ้นที่แนะนำเก็บท้ายตลาดก็ไม่มีแล้วล่ะ ก็ให้เก็บ STEC อย่างเดียวนะฮะ
ครับใช่ครับ
ในมุมมองของคุณประกิตนะคะ
ครับ
ได้เจอกันวันจันทร์นะคะ
ครับครับครับสวัสดี
ค่ะขอบคุณค่ะ